สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับแตงไทยนะคะ ในช่องแตงไทย .alive สามสิบเก้า ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งหนีกันไปไหน อย่าเพิ่งตกใจอะไรกันนะคะ เพราะว่าเจอกับแตงไทยแบบหน้าสดแบบสดมากๆเลยนะคะ ก็ใจะเย็นๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวแตงไทยจะไปสวยในคลิปค่ะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะ แตงไทยก็จะมาพูดได้ว่าเป็นการ challenge ตัวเองดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันก็มีความยากในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดดูคลิปไปแล้วเนี่ย มันเกิดแบบเทคนิคทำแล้วได้ทำแล้วใช่นะคะ ก็ถือว่าเป็นการ how to เป็นประโยชน์สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปแตงไทยเลยแล้วกันนะคะ คลิปนี้ค่ะแตงไทยก็จะมา challenge แต่งหน้าตัวเองในลุคของคุณต้าเหนิงค่ะทุกคนเป็น reference ที่ท่านใดที่กำลังจะรับปริญญาเอ่ยออกงานเอ่ยนะคะ ก็จะหยิบ reference เนี้ยค่ะ ยื่นให้กับช่างแต่งหน้าเนาะเพราะว่าอยากจะเป็นสาวหมวยสาวหวานนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสาวหน้าไทยๆคมๆอย่างเราๆผิวเข้มๆเนี่ยจะรอดหรือเปล่าแตงไทยก็เลยตัดสินใจทำคลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นการ challenge เลยว่าเอ้ยสาวหน้าไทยผิวเข้มอย่างเราอ่ะเออมันก็ได้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปดีกว่าค่ะว่ามันจะรอดหรือจะร่วงสำหรับการแต่งหน้า challenge ตัวเองลุคของคุณต้าเหนิงค่ะ เอาละค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนการแต่งหน้ากันดีกว่านะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ก็เป็นขั้นตอนการบำรุงผิวนะคะ ลงสกินแคร์กับผิวเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับคลิปนี้แตงไทยขอแจ้งไว้ก่อนนะว่าแตงไทยเนี่ยจะไม่ได้แนะนำแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งหรือว่าแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยใช้ตามแตงไทยว่าจะต้องเป็นยี่ห้อนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอให้ทุกคนจดจำเป็นเทคนิคมากกว่านะคะ ว่าอาจจะต้องใช้สีนี้หรือว่าเป็นแบบนี้เนาะก็เริ่มจากการบำรุงผิวหน้านะคะอันนี้ทุกคนก็น่าจะมีสกินแคร์ในดวงใจอยู่แล้วนะคะ หลักๆก็หาสกินแคร์ที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้านะคะสำหรับท่านใดที่มีปัญหารูขุมขนกว้างนะคะ ก็ใช้ primer นะคะ เข้ามาช่วยเพื่อเบลอรูขุมขนเนาะจากนั้นก็ลงครีมกันแดดนะคะ อันนี้ก็เป็นการบำรุงผิวหน้าเบื้องต้นก่อนที่เราจะไปลงรองพื้นค่ะ ลงสกินแคร์ลงกันแดดเรียบร้อยแล้วเนาะก็ มาลงรองพื้นกัน ตอนนี้แตงไทยก็ลงรองพื้นไปแล้วนะคะหนึ่งชั้นแบบไม่ได้หนามากนะทุกคนลงบางๆก่อนนะคะ เพื่อปรับสีผิวนะคะ ให้แบบว่าสม่ำเสมอแล้วก็ดูสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ทุกคนจะสังเกตว่าแตงไทยเนี่ยก็จะมีปัญหาที่ใต้ดวงตาเนาะแตงไทยก็จะเลือกใช้ รองพื้นนะคะ สีเดิมแบบเดิมเลยเนี่ยแหละค่ะ ลงเพิ่ม layer ขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นเนาะใช้นิดเดียวนะคะ อันนี้แตงไทยก็จะเลือก ใช้กับเฉพาะจุดที่แบบมันมีปัญหาจริงๆนะคะ ให้มันมีความสว่างกว่าพื้นที่ผิวช่วงบริเวณอื่นแตงไทยมีปัญหาใต้ดวงตาใช่ปะก็เพิ่ม layer ไปอีก หนึ่งชั้นนะคะ จากที่ตอนแรกลงไปแล้วนะคะหนึ่งชั้น ตอนนี้ก็ลงเพิ่มไปอีกนะคะ เพื่อให้มันมีความสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราลงรองพื้นสอง layer ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แตงไทยจะเลือกใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ที่มีสีสว่างกว่ารองพื้นที่เราเลือกใช้ไปขั้นตอนแรกเนาะ เลือกใช้คอนซีลเลอร์ที่สว่างขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ แตงไทยจะใช้แต้มที่บริเวณที่มันเป็นปัญหาเช่นเดิมนะคะ ไม่ได้แต้มทั่วหน้าเนาะ แตงไทยก็จะเลือกแต้มที่ใต้ดวงตา นี้แค่นี้ อืม แล้วก็ร่องแก้มนิดนึง ไม่ต้องเยอะ แค่นี้ก่อน แล้วก็ tap ไปอีกหนึ่งชั้น เอาละค่ะ จากนั้นนะคะ แตงไทยก็จะลงแป้งฝุ่นเลยนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นแป้งฝุ่นนะทุกคน ลงคอนิดนึง เดี๋ยวจะเป็นเพศสาวจีนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการปกปิดพวกรอยฝ้ากระ รอยสิว รอยดำต่างๆเนาะ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของแตงไทยเองนะคะโอเค หลังจากที่เรากลบพวกจุดด่างดำอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยด้วยคอนซีลเลอร์ใช่ป่ะทุกคน แตงไทยก็จะใช้แป้งฝุ่นนะคะ เซตพวกคอนซีลเลอร์อีกหนึ่งครั้งนะคะ ใช้พับแบบนี้ ก็ตบแป้งฝุ่นนะคะ แล้วก็เซตคอนซีลเลอร์อีกหนึ่งครั้งเบาๆนะคะทุกคน ใช้เป็นการค่อยๆตบเบาๆเนาะ ไม่ถูนะทุกคน เดี๋ยวคอนซีลเลอร์ที่เรากลบไปเมื่อกี้จะหลุด เอาละค่ะ สำหรับขั้นตอนผิวหน้าของแตงไทยก็เสร็จแล้วคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวเรามาแต่งดวงตากับคิ้วกันดีกว่าค่ะ แตงไทยว่าอันนี้แหละสำคัญสุด จะเหมือนไม่เหมือนจะได้ไม่ได้มันอยู่ตรงนี้แหละทุกคน อยู่ตรงที่ดวงตานี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวแตงไทยขอเริ่มเขียนคิ้วก่อนนะคะ คิ้วของคุณต้าเหนิงน้องก็จะเป็นแบบไม่ได้เข้มมากนะคะ แต่ว่าแตงไทยก็จะมีขนคิ้วที่เข้มนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเส้นหนาด้วย แตงไทยก็จะเริ่มโดยการใช้มัสคาร่านะคะ สีน้ำตาลปรับสีคิ้วให้จางลงก่อนนะคะ สำหรับท่านใดที่มีขนคิ้วหนานะคะ ก็สามารถใช้มัสคาร่าเปลี่ยนสีคิ้วเนาะให้จางลงได้นะคะ จัดระเบียบขนคิ้วก่อนนะคะทุกคน ใช้มัสคาร่านี่แหละ เห็นไหมเอ่ย เอาละค่ะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ คิ้วเรามันยังไม่ได้รูปนะคะ แตงไทยก็จะเลือกเป็นใช้แบบว่าอายไลเนอร์ในการเขียนขนคิ้วอีก เออ เทคนิคเราก็จะเยอะแยะอะไรไปไหน ใช้ในการเขียนขนคิ้วด้วยการใช้อายไลเนอร์แบบปลายเล็กๆแบบนี้ทุกคน เห็นปะ มาเริ่มกันเลย นี่ค่ะทุกคน แตงไทยเลือกเป็นการใช้อายไลเนอร์ในการสะกิดขนคิ้วเนาะ แตงไทยจะแบบว่าไม่ได้ใช้ดินสอเขียนไปโดยตรงนะคะ เพื่อให้แบบว่าสีมันแบบไม่ได้ดูเข้มแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ เอาละค่ะ หลังจากที่คิ้วเราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แตงไทยก็จะมาแต่งดวงตากันนะคะ โดยลุคของคุณต้าเหนิงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสีแบบชมพูพีชๆน่ารักน่ารักเนาะ เออ แตงไทยก็จะเลือกใช้เป็นสีส้มผสมชมพูลงไปก่อน แตงไทยใช้เป็นแบบว่านี่เลย blush on อะทุกคนที่ใช้ปัดแก้มอะผสมกันเลยนะคะ ท่านใดที่แบบมีสีใกล้เคียงก็ใช้ตามได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแบรนด์ไหนใช้อะไรยังไงนะคะ อันนี้จะใช้เป็นการลงเบสพื้นที่เปลือกตาก่อนเนาะ ชมพูผสมส้ม ค่ะ สำหรับดวงตานะคะ แตงไทยก็จะเลือกใช้เป็นสีชมพูกับสีส้มเนาะ เพราะว่าแตงไทยคิดว่าผิวแตงไทยเป็นผิวเข้มอะลงชมพูเลยไปก็แบบ อาจจะไม่รอด ก็เลยต้องมาจิ้มส้มนิดนึงนะคะสำหรับผู้หญิงผิวเข้มหน้าคมนะคะ ก็อาจจะเป็นสีส้มชมพูผสมกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แตงไทยก็จะเลือกใช้ เป็นอายแชโดว์ที่แบบว่ามันมี glitter อะทุกคน แตงไทยเลือกใช้เป็นสีเนี้ยแบบมีความเป็น shimmer glitter ออกสีชมพูส้มๆได้นะคะทุกคน นี่ ก็ทาที่เปลือกตาเลย ใช้สีที่มันมีความ glitter shimmer นะ ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าอะอยากให้ดูใกล้ๆว่ามันมี shimmer นะ แบบเห็นตาเปล่านี่คือแบบหลังคาวัดมาก เสร็จแล้วค่ะทุกคนสำหรับดวงตาไม่ต้องอะไรเยอะนะคะ แค่นี้เลยลุคของคุณต้าเหนิงสีชมพูสีส้มลง glitter จบเลยแค่นั้นนะคะ จากนั้นนะคะแตงไทยจะใช้ อ่าเป็นเหมือนปากกาไฮไลท์อะทุกคนเขาจะมีความแบบเป็นสีสว่างนะคะ แตงไทยจะใช้เขียนที่หัวตา นี่ทำ dolly eye นะทุกคน ก็แตงไทยจะไปตรงนี้เลยเนาะ ใต้ตาเนี่ยให้มันชิดขอบตานิดนึง ไง เสร็จแล้วค่ะทุกคนเป็นขั้นตอนการติดขนตาละตอนนี้เราไปดัดขนตากันบอกเลยว่าไปไวมากสำหรับดวงตาไม่มีอะไรยุ่งยากดัดขนตากันเลยค่ะทุกคน หลังจากที่เราเขียนคิ้วเสร็จนะคะ แต่งตาเสร็จดัดขนตาเสร็จนะคะสำหรับลุคของคุณต้าเหนิงที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการเลือกขนตาที่ดูเป็นธรรมชาติเป็นช่อนะคะ เอาละค่ะทุกคนสำหรับขนตานะคะ ของลุคคุณต้าเหนิงแตงไทยเลือกใช้เป็นขนตาแบบลักษณะแบบนี้ทุกคนเขาจะแบบว่าดูมีความเป็นธรรมชาติ ไม่ได้แบบฟุ้งมากมีความจับช่อนะคะ ทุกคนขนตานะคะเอาละค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปติดขนตากันเลย สำหรับ ด้านบนขนตาก็เสร็จแล้วเรียบร้อย อีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญนะคะ ของดวงตาลุคคุณต้าเหนิงก็คือ dolly eye แล้วก็ดวงตาด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งกันเลย ขั้นตอนการแต่งดวงตาด้านล่างนะคะแตงไทยก็จะเลือกใช้แปรงนะคะ ที่มีลักษณะเป็นหัวตัดหรือหัวแบนนะคะ จิ้มเป็นที่อายแชโดว์สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องเข้มมากค่ะแตงไทยก็จะเลือกใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ อันนี้ เห็นไหมอ่ะ แล้วก็ระบายไปที่ ใต้ดวงตาด้านล่างเนาะ ให้แบบว่าเป็น dolly eye สำหรับลุคคุณต้าเหนิงนะเขาก็จะมีขนตาล่างที่แบบเป็นช่อๆเนาะตัดปัญหาความยากติดขนตาปลอมล่างไปเลย สำหรับขนตาด้านล่างนะคะ แตงไทยเลือกใช้เป็นขนตาปลอมด้านล่างนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม นี่นะคะ แตงไทยใช้หนึ่งข้างนะคะ แล้วก็จะใช้กรรไกร ตัดครึ่งเนาะ หนึ่งอันเนี่ยใช้ได้ทั้งสองดวงตาเลยดวงตาได้ทั้งสองข้างใช้พู่กันปลายเล็กๆแบนๆแบบนี้ ปลายเล็กๆแบนๆแบบนี้นะคะ จิ้มอายแชโดว์สีเข้ม แตงไทยจะสร้างขอบเขต สร้างกรอบตาด้านล่างใหม่ทุกคน เดี๋ยวทำตามนะ เริ่มจากกลางดวงตาเลยค่ะทุกคน แล้วก็ระบาย ระบายให้มันไม่บรรจบกันอะควรแบบว่าให้มันมี ฉีกๆแยกออกมานิดนึง เห็นไหมอะ มันจะแบบว่า ฉีกๆนะ ไม่บรรจบกัน เมื่อเราสร้างขอบเขตกรอบใต้ดวงตาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาติดขนตาปลอมด้านล่างกัน ที่เราตัดครึ่งไว้จำได้ปะอ่า ติดใต้ขนตาจริงเริ่มที่กลางดวงตานะคะ แล้วก็ไม่ต้องติดขอบมาก ติดเฉียงๆออกมาอย่างเงี้ย เห็นไหมอะ เดี๋ยวเราไปกรีดอายไลเนอร์กันเลย ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน ลุคคุณต้าเหนิงเขาจะแบบว่าใช้อายไลเนอร์แบบกรีดยาวนิดนึงนะ แบบชัดเจนมาก ก็ไปเก็บรายละเอียดใต้ตาอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มมิติด้วยการใช้แบบว่าคอนซีลเลอร์นะคะ tap ไปที่ระหว่างดวงตา ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ tap ไปที่ระหว่าง ตาด้านบนและตาด้านล่าง เพิ่มระยะให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ดวงตาเสร็จแล้วค่ะทุกคน โห ไม่รู้ว่าเหมือนไหม เดี๋ยวเราไปปัดแก้มกันดีกว่าค่ะแตงไทยจะปัดในช่วงบริเวณ ถ้าเรายิ้มเนี่ยมันจะมีลูกส้ม แต่อยู่ระหว่างแบบ ไม่ได้อยู่ข้างหน้ามากนะ ตรงเนี้ย เออ จากนั้นนะคะ แตงไทยขออนุญาตใช้สีส้มสีเดียว ปัดฉลับมาที่หน้าแก้มนิดนึง จากนั้นนะคะ แตงไทยจะใช้เป็นสีชมพูนมนะคะ เป็นสีชมพูนมๆแบบนี้นะคะ ปัดทับ ใช้สีชมพูนมแบบนี้นะคะ ปัด ทับไปอีกทีหนึ่ง สีตัวนี้ค่ะจะมีความเป็น shimmer ด้วยนะคะ เขาจะมีความเหมือน มีความเลื่อมๆอ่ะให้ไฮไลท์ แล้วก็ทำให้หน้าแก้มของเรามีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดท่านใดมีสีประมาณนี้ แล้วก็เป็นตัวที่สามารถเพิ่มไฮไลท์บนหน้าได้ก็ลองหาดูนะคะ ใช้สีนี้นะ นี่เลย เพิ่มความละมุน อ่า จมูกนิดนึง เออ ใช้แบบ shading นะคะ เฉดแก้มนะคะ เพิ่มความมีมีมิติให้กับหน้า แล้วก็แบบท่านใดหน้ากลมนะคะ ก็เฉด เอาตามสบายเลยนะคะ ปากของคุณต้าเหนิงก็จะเป็นสีชมพูหวานพีชๆเหมือนกันนะคะแตงไทยจะใช้เป็นสีออกนูดๆลง base ที่ปากเราไปก่อนเนาะ ถ้าบอกใบ้แตงไทยใช้ของ Maybelline นะ สีหกศูนย์นี่ แตงไทยรู้สึกว่าแบบผิวเข้ม จริงๆขึ้นอยู่กับเนื้อสีของปากแต่ละคนด้วยนะ แตงไทยชอบสีนี้อะค่ะ เป็นสีออกนูดๆ เป็นสีชมพูที่ติดส้มนิดนึง จากนั้นนะคะ แตงไทยก็จะใช้ลิปสติกที่มีสีแดงๆนะคะ ทาแบบติ้นข้างใน ไม่ต้องทาทั้งปากนะทุกคน จากนั้นค่ะแตงไทยก็จะทาลิปกลอสนะคะ เป็นลิปกลอสที่มีความเป็นสีชมพูเลย นี่ ถ้าท่านใดมีสีใกล้เคียงกับแตงไทย ไม่จำกัดแบรนด์ไม่จำกัดยี่ห้อนะ เอามาใช้ได้เลย ทาด้านในแค่นี้ เม้มๆ แล้วก็ไปใส่คอนแทคเลนส์กันค่ะทุกคน เลือกสีคอนแทคเลนส์ให้เป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะ ไม่ต้องแบบว่าสายฝออะไรมาก เพราะว่าเราจะเป็นสาวหวานไงค่ะทุกคน ไปกันเลย เอาละค่ะทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ แตงไทยก็ไปใส่คอนแทคเลนส์มาแล้วนะคะ แตงไทยเลือกคอนแทคเลนส์เป็นสีน้ำตาลนะคะ เพื่อให้ลุคนี้ดูธรรมชาติแล้วก็หวานมากยิ่งขึ้น ก็หวังว่าจะรอดนะคะ ลุคนี้ยังไงก็สามารถเข้ามากดคะแนนนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้ว่าลุคนี้นะคะสำหรับสาวคมหน้าไทยหน้าชัดอย่างเราจะแต่งรอดหรือไม่นะคะสำหรับลุคคุณต้าเหนิงนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็ให้ความบันเทิงกับท่านใดที่ผ่านเข้ามาชมคลิปของแตงไทยนะคะ ก็อาจจะได้ how to ทริคดีๆกลับไปแต่งหน้าตัวเองกันนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้ความบันเทิงจากการ challenge ของแตงไทยค่ะ คลิปนี้แตงไทยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแตงไทยจะพาทุกคนไปไหนไปทำอะไร อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแตงไทย .alive สามสิบเก้า ด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย